วิชาคณิตศาสตร์
การบ้านวิชาคณิตศาสตร์ในสมุดเล่มสีเหลืองนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าเลข6ไทยค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าเลข6ไทยแล้วหรือยังคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาจะมองเห็นรูปภาพอะไรคะลูก ส้มโอนะคะ ค่ะคำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอย ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนตามรอยนะคะ เรามานับส้มโอกันนะคะ ว่ามีส้มโอทั้งหมดกี่ลูกนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามานับพร้อมกันเลยค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ นับได้เท่าไหร่คะลูก นับได้ 6 ก็มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ ค่ะ อันนี้คือเลข 6 ไทยนะคะ ค่ะ เด็กๆพูดตามครูศรีค่ะ เลข 6 ไทย เลข 6 ไทย ค่ะ เราไปดูการเขียนเลข 6 ไทยกันนะคะ ค่ะ วิธีการเขียนเลข 6 ไทยนะคะลูก เราเริ่มจากหัวกลมๆข้างในก่อนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะลูกเด็กๆวางดินสอตรงนี้นะคะ ค่ะ หมุน เขียนกลมๆทวนเข็มนาฬิกานะคะ ค่ะ ลากลงมา เขียนเส้นโค้งค่ะ ค่ะ และลากเส้นเฉียงขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะคะ ค่ะ เด็กๆเขียนจากข้างบนลงมาด้านล่างอย่างนี้ได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ เราเริ่มจากหัวกลมๆของเลข 6 ไทยก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วทุกตัวนะคะ อย่าลืมระบายสีส้มโอให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ส้มโอมีสีอะไรคะลูก ค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวอ่อนๆนะคะลูก ค่ะ ต่อไปเราไปดูเลข 7 กันนะคะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าเลข 7 ไทยนะคะ เด็กๆมองเห็นรูปภาพอะไรคะลูก ค่ะ เป็นภาพพวงองุ่นนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนนะคะลูก เราไปนับองุ่นกันว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะลูก เด็กๆพร้อมแล้วเราไปนับพร้อมกันเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ เรานับได้ทั้งหมด 7 นะคะลูก ก็มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ ค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าจงเขียนตามรอย ค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเลข 7 ไทยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูวิธีการเขียนกันนะคะ ค่ะเลข7ไทยนะคะลูก วิธีการเขียนเราเริ่มเขียนจากหัวกลมๆของเลข7ก่อนนะคะ โดยการเขียนหัวเลข7หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ค่ะลากเส้นอย่างนี้นะคะลูก ลากขึ้น ลากลงมานะคะ ลากขึ้น แล้วก็เขียนหางเลข7ค่ะ ค่ะ เด็กๆจะเขียนจากด้านหลังมาได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ เราต้องเริ่มจากหัวกลมๆไปก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อของเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ พร้อมกับระบายสีรูปภาพให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูเล่มถัดไปกันค่ะ